กลับมาอยู่กับ พี่แนะน้องนะครับกับ EP ที่ 2 ตามที่สัญญากันไว้ว่าวันนี้ นะครับพี่จะมา How to เลือกอย่างไรปลอดภัยติดชัวร์กับ TCAS รอบ 3 นะครับ วันนี้จะมาเคลียร์ชัดเลยว่าเฮ้ยน้องต้องรู้อะไรบ้างก่อนที่จะจัดอันดับหรือว่าสมัคร TCAS รอบ 3 นะครับ เพราะนั้นใครที่ยังไม่มั่นใจใครที่ยังไม่มีข้อมูลใครที่ยังไม่พร้อมต้องดูคลิปนี้ เพื่อให้นะครับน้องได้ how to นะครับเลือกอย่างไรปลอดภัยติดชัวร์กับ TCAS รอบ 3 อย่างที่น้องรู้กันนะครับ TCAS รอบ 3 กำลังจะเข้ามาแล้วซึ่งถ้าในทุกๆปีเนี่ยนะครับมันเหมือนกันนะครับก็แสดงว่าในทุกๆปีเนี่ยTCAS รอบ 3 มันคือสนามที่ใหญ่ที่สุดใน TCAS นะครับจำนวนรับเยอะที่สุดนะฮะอาจจะเบียดกับรอบหนึ่งนิดหน่อยอะไรนะครับ แต่ว่าเด็กส่วนใหญ่ที่ อยู่ใน TCAS เนี่ยจะ เตรียมคะแนนเผื่อมารอบ 3 เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนติดไม่ติดแต่อาจจะแบบ อยากรู้อยากลองเนี่ยก็สมัคร นะครับและเผลอติดนะฮะก็อาจจะเป็นคู่แข่งที่มาจากรอบหนึ่งบางส่วนด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่นะครับยังไม่รู้วิธีการจัดอันดับต้องมาเก็บเทคนิคให้ได้นะฮะเรื่องแรกที่น้องต้องรู้เนี่ยคือน้องต้องรู้จักกับ TCAS รอบ 3 ก่อนว่า TCAS รอบ 3 มีกลไกยังไงนะครับมี วิธีการคิดคำนวณยังไงนะครับแล้วก็จัดอันดับยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าใครยังไม่เข้าใจก็ไปดูคลิปที่แล้วที่พี่ทำไว้กับการทำความรู้จัก TCAS รอบ 3 นะฮะ ส่วนใครที่รู้แล้วไปกันต่อ <laughs> นะครับ อันดับที่2นะครับเรื่องที่2ที่น้องต้องรู้นั่นก็คือ เราต้องรู้ว่าตัวเราเหมาะกับ แอดไหน Admission 1 หรือ Admission 2 นะครับเพื่อได้เซฟตัวเองได้ดีที่สุดนะเพราะนั้นหมายความว่าบางคนไม่เหมาะกับ Admission 1 บางคนไม่เหมาะ Admission 2 เช่นนะครับ Admission 1 เนี่ยจะเหมาะกับคนที่ทำคะแนนสอบได้ดีหมายถึงว่าบางคนเนี่ยนะครับทำเกรดในโรงเรียนเนี่ยได้พอประมาณไม่ได้ดีนะฮะแต่นะครับเตรียมตัวช่วงโค้งสุดท้ายหรือว่าเตรียมตัวมาเรื่องของการสอบเนี่ยมาอย่างดีนะฮะเพราะนั้นก็ทำคะแนนพวกแกดแพดวิชาสามัญวิชาเฉพาะได้ดีอะไรเงี้ยนะครับ ก็อาจจะเหมาะกับ Admission 1 นะครับหรือรับตรงร่วมกัน นะฮะส่วนบางคนที่ทำเกรดในโรงเรียนได้ดีอย่างเงี้ยนะครับเกรดในห้องได้ดีนะฮะก็อาจจะเหมาะกับ Admission 2 นะครับรับกลางร่วมกัน นะฮะเพราะว่ามันจะใช้ GPAX มาเป็นเกณฑ์คะแนนในการ คำนวณนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มาใช้ ONET กับ GAT PAT ซึ่ง นะฮะถ้าตาม ความคิดของน้องๆหลายๆคนรวมถึงที่เคยผ่านมาด้วยนะครับ ก็อาจจะเป็นการสอบที่ค่อนข้างง่ายนิดหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องไปดูครับว่าตัวเองเนี่ยเหมาะกับ Admission ไหน ไม่ว่าจะเป็น Admission 1 และ Admission 2 นะครับ ต่อมาเรื่องที่ 3 ที่น้องจะต้องรู้นั่นคือ น้องต้องใช้จำนวนรับช่วยในการวิเคราะห์ด้วยนะครับจำไว้เลยว่า Admission 1 รับเยอะกว่า Admission 2 นะฮะนอกจากคะแนนนะฮะที่ น้องจะต้องดูแล้วเนี่ยน้องจะต้องดูเรื่องจำนวนรับด้วยนะครับบางคณะเนี่ยนะฮะ จำนวนรับไม่ได้เยอะเลยนะฮะบางที่รับ 10 คน บางที่รับ 15 คนอะไรเงี้ยนะฮะเพราะนั้นน้องก็ต้องดูว่าคณะที่เราจะสมัครเนี่ยใน Admission 1 รับเท่าไหร่ Admission 2 รับเท่าไหร่ เพื่อที่เราจะได้ save ตัวเองได้นะฮะว่าเฮ้ยอันนี้คนรับน้อยคะแนนเราไม่ดีเนี่ยมีตัวอื่นมา support ดีไหมอะไรเงี้ยนะครับมันจะช่วยในการวิเคราะห์ให้กับน้องๆด้วยนะ เรื่องที่ 4 ที่น้องต้องรู้คือคะแนนสำคัญกว่าอันดับนะครับบางคนคิดว่าเฮ้ยถ้าทำคะแนน ตัวนี้สูงแล้วไปไว้อันดับต่ำๆอะไรเงี้ยเอ้ยไปมันอาจจะไม่ติดก็ได้นะเอาดันคะแนนที่ตัวเองสูงๆไว้อันดับแรกๆดีกว่า มันไม่ใช่คำตอบที่ถูกนะครับคำตอบที่ถูกคือคะแนนสำคัญกว่าอันดับ เช่นตัวอย่างที่พี่เอาขึ้นมาน้องประยุทธ์น้องประวิทย์น้องอนุพงศ์นะครับน้องประยุทธ์เนี่ยคะแนนประมาณ 21,000 นะครับน้องประวิทย์คะแนนประมาณ 18,000 นะครับแล้วก็น้องอนุพงศ์เนี่ยคะแนนประมาณ 18,000 เหมือนกันนะครับ ทีนี้น้องลองดูนะฮะอย่างเช่นน้องประยุทธ์เนี่ยเลือกมนุษยศาสตร์ม.เกษตรนะครับน้องประวิทย์ก็เลือกมนุษยศาสตร์ม.เกษตรแต่น้องประยุทธ์เลือก มนุษยศาสตร์ม.เกษตรไว้อันดับ5นะครับส่วนน้องประวิทย์เนี่ยเลือกไว้อันดับ2นะฮะแต่ว่าคะแนนของน้องประยุทธ์เนี่ยมากกว่าคะแนนของน้องประวิทย์สมมุติว่าน้องประยุทธ์ไม่ติด4อันดับแรกแล้วน้องประยุทธ์เนี่ยมาติดมนุษยศาสตร์มก.นะครับมันหมายความว่า ถ้า รับ20คนแล้วน้องประยุทธ์อยู่อันดับที่20แต่ น้องประวิทย์เนี่ยอยู่อันดับที่21แล้วรับ20คน คนที่ติดคือน้องประยุทธ์ นะครับแต่น้อง ประวิทย์จะไม่ติด ถึงจะเลือกอันดับที่สูงกว่า เพราะว่าเวลาการจัดอันดับของเขาเนี่ยมหาวิทยาลัยจะเอาคนที่เลือกคณะ นี้นะครับทั้งหมดมากองรวมกัน ไม่รู้ล่ะอันดับอื่นน้องจะเลือกอะไรแต่ว่าในคณะของ สมมติคณะของมนุษยศาสตร์มก.เนี่ยเขาจะเอามารวมกันสมมติว่าสมัครมา100คนนะครับแล้วเขารับแค่20คน นะเพราะนั้นเขาจะเอาคะแนนมาเรียงกันเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับแล้วก็ตัด ที่20นะครับคนที่21เนี่ยก็รอไปประมวลผลรอบ2ว่าอีกคนที่1ถึงคนที่10เนี่ย นะครับคนที่1คนที่20ถึงคนที่1เนี่ยนะครับมีใครที่ ไม่ยืนยันสิทธิ์หรือไปประมวลผลใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ น้องก็จะได้ล่นขึ้นมานะ เพราะนั้นเนี่ยจำไว้เลยว่าให้ดูคะแนนเป็นหลักนะครับอย่าไปสนใจเรื่องอันดับนะฮะ เรื่องที่ 5 ที่น้องต้องรู้นั่นก็คือเรื่องของ จัดอันดับความฝันต้องเป็นที่ตั้งนะครับแล้วก็คะแนนสูงเนี่ยคือ safe ความหมายของการจัดอันดับความฝันเป็นที่ตั้งเนี่ยหมายความว่าเฮ้ยเราเนี่ยพวกเองจะต้อง นะครับจัดอันดับตามความฝันของตัวเองไว้ก่อนบางคนบอกว่าอยากเข้าวิศวะจุฬา แล้วคะแนนตัวเองเนี่ยไม่ค่อยดีอ่ะรู้สึกว่าไม่มั่นใจเลย เฮ้ยยังไงต้องใส่ไปยังไงอันดับ1อันดับ2เนี่ยมันคือเล่นของสูงต้องเสี่ยงนะครับ นะส่วนอันดับอื่นมาเราเริ่ม safe นะครับความปลอดภัยกับตัวเองเป็น safety นะครับคะแนนสูงขึ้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 นอันดับ10อันดับสุดท้ายคือ safe ละยังไงก็รอดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นั้นจำไว้ว่าอย่าทิ้งความฝันตัวเองนะครับรับผิดชอบต่อความฝันตัวเองโดยการกล้าเสี่ยงที่จะเลือกนะครับปีนี้อาจจะมีคนที่สมัครคณะนี้น้อยก็ได้หรือ คนที่ทำคะแนน อาจจะแบบไม่คนทำคะแนนสูงอาจจะไม่ได้เยอะก็ได้นะครับ เพราะนั้นเนี่ยกล้าเสี่ยงนะครับถ้ากล้าเสี่ยงก็มีโอกาสที่จะติดในคณะที่ตัวเองฝันนะ เรื่องที่ 6 ที่ต้องรู้นั่นคือเรื่องของระเบียบการเนี่ยน้องต้องอ่านและต้องอ่านด้วยความเข้าใจด้วยนะครับ เรื่องสำคัญในระเบียบการเนี่ย1คือเรื่องคุณสมบัติเป๊ะนะครับคุณสมบัติเป๊ะหมายความว่าน้องจะต้องดูว่าเฮ้ยเขามีคุณสมบัติอะไรบ้างที่มันใช้กับเราเช่นเขาบอกว่าจะต้องมีส่วนสูงเท่านี้จะต้องมี คะแนนเกรดเฉลี่ยของวิชานี้เท่านี้ อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือ บางคนบอกว่า ต้องไม่เป็นโรคประจำตัวนี้นะครับต้องเรียนอยู่ในอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือจะต้องเป็นผู้ที่จบเด็กซิ่วไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของระเบียบการต้องอ่านนะครับเพราะว่าสำคัญที่สุดคือเรื่องของคุณสมบัติต้องเป๊ะนะครับแผนการเรียนต่างๆนะฮะน้องต้องรู้ว่าเฮ้ยเขารับแผนเราหรือเปล่าเขารับวิทย์คณิตแล้วเราอยู่ศิลป์คำนวณเนี่ยเราจะไปสมัครได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเขาบอกว่ารับเฉพาะศิลป์วิทย์คณิตเราอยู่ศิลป์คำนวณเนี่ยอย่าสมัครเด็ดขาดเพราะถ้าสมัครไปเนี่ยคุณสมบัติไม่ผ่านมันก็คือไม่ผ่านต่อให้น้องคะแนนแบบเป็นอันดับหนึ่งก็ไม่ผ่านนะครับถ้าคุณสมบัติไม่เป๊ะ นะเกรดเฉลี่ยก็สำคัญนะครับเกรดเฉลี่ยเนี่ยหมายความว่าบางคณะในรอบ3 Admission 1นะครับเขาก็จะกำหนดเป็นคุณสมบัติเช่นจะต้องมีเกรดเฉลี่ยรวม6เทอมไม่ต่ำกว่า 2.00 ไม่ต่ำกว่า 2.5 ไม่ต่ำกว่า 3.00 อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ น้องก็ต้องดูนะครับเพราะว่าทั้งหมดนี้เขาถูกกำหนดเป็นอาจจะไม่นำมาคิดเป็นเกณฑ์คะแนนแต่ใช้เป็นคุณสมบัตินะครับในการคัดเลือกน้องเพราะฉะนั้นก็ต้องอ่านระเบียบการให้ดีแล้วก็ต้องเข้าใจระเบียบการด้วย นะฮะ เรื่องที่ 7 ที่เราจะต้องรู้นั่นก็คือคะแนนดีอาจเสียคะแนนฟรีได้นะครับ ทำไมถึงคะแนนเราดีแต่อาจเสียคะแนนฟรีได้มันมีหลายๆประเด็นเช่น1นะครับน้องเนี่ยไม่มีคะแนนบางตัวที่เขากำหนดว่าต้องมี เช่นเขาบอกว่าเฮ้ย น้องจะต้องใช้ GAT กับใช้ PAT 1นะครับแต่น้องเนี่ยไม่ได้สมัคร PAT 1นะครับ น้องสมัครแค่ GAT นะฮะแต่ว่าคะแนน GAT ดีคะแนน GAT เต็มนะครับแล้วก็ไปรวมนะสรุปพอมาดูคะแนนอ้าวไม่มีคะแนน PAT ถึงคะแนนน้องจะดีจะทำคะแนนได้สูงแค่ไหนแต่ถ้าไม่มีคะแนนตามที่เขาบอกเนี่ยมันก็ถือว่าไม่ผ่าน นะฮะเพราะนั้นก็ต้องไปดูในคณะที่ ใช้แค่ตัวที่เราสอบเท่านั้นนะฮะ และอันที่2เนี่ย ถ้าไม่อยากเสียคะแนนฟรีน้องก็ต้องเข้าใจนะครับเรื่องของคำว่าค่าน้ำหนักค่าน้ำหนักเนี่ยมันคือ ค่าน้ำหนักคือค่าน้ำหนักขององค์ประกอบที่ใช้นะครับในการคำนวณคะแนนเพื่อคัดเลือกเข้าในม.นั้นๆ หมายความว่าน้องจะต้อง รู้ว่า ค่าน้ำหนักของคะแนนที่จะไปคำนวณ มีเท่าไหร่บ้างเช่นเขาบอกว่า ใช้ GAT 40 PAT 1 30นะครับ PAT 3 30นะฮะถ้าบอกอย่างนี้หมายความว่าเนี่ยคือเกณฑ์คะแนน แล้วเขาก็เอาเกณฑ์เอาคะแนนที่น้องสอบได้ไปคำนวณเสร็จแล้วเอามารวมกันแล้วก็ไปตัดเป็นคะแนนนะนี่คือค่าน้ำหนัก นะครับเช่นใช้30ก็คืออาจจะเอาคะแนนที่น้องได้มา คูณด้วย ค่าน้ำหนักนะครับสมมุติว่าใช้แก่30ก็เอาสมมุติว่าน้องได้เต็มก็คือเอา300มาคูณด้วย30นะครับแล้วก็หารด้วย100อะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็คำนวณเป็นคะแนนออกมานะครับส่วนอันที่2ก็คือเกณฑ์คะแนนขั้นต่ำนะครับ เกณฑ์คะแนนขั้นต่ำเนี่ยมันคือคะแนนที่มีเงื่อนไขและถูกกำหนดมาว่าน้องจะต้องทำให้ได้เกินกว่า คะแนนขั้นต่ำที่มหาวิทยาลัยกำหนดนะครับสมมุติว่า เขากำหนดว่าน้องจะต้องเหมือนอย่างเช่นกสพทที่เขาบอกว่ากำหนดจะ น้องจะต้องทำ วิชาสามัญทุกวิชาเนี่ยไม่ต่ำกว่า30คะแนน อย่างเงี้ยนะครับหมายความว่าถ้าน้องมีวิชาใดวิชาหนึ่งเนี่ยทำคะแนนได้ต่ำกว่า30กลายเป็นว่าน้องไม่ผ่านนะครับนี่คือเกณฑ์คะแนนขั้นต่ำนะฮะเช่นถ้าบอกทำได้50น้องก็ต้องทำได้เกิน50บอกว่าทำได้70น้องก็ต้องทำได้เกิน70นะครับน้องถึงจะสมัครในคณะและมหาวิทยาลัยนี้ได้ นะครับข้อสุดท้ายนะครับข้อ8ที่น้องต้องรู้นั่นคือน้องต้องรู้ว่ามหาวิทยาลัยไหนเนี่ยเขา นะครับมีคะแนนสูงต่ำย้อนหลังให้เราดูนะครับเพราะเนี่ยมันคือขุมทรัพย์ที่มีค่ามากเพื่อมาช่วยในการวิเคราะห์ของเราว่าปีนี้คะแนนเราเท่านี้เราควรจะต้องทำเท่าไหนเราจะต้องมีคะแนนเท่าไหนถึงจะมีโอกาสติดสูงและติดมากแล้วมันจะบวกการจัดอันดับให้กับน้องด้วยนะครับ นี่คือทั้ง8ข้อสรุปง่ายๆคือ1น้องต้องทำความรู้จักก่อนนะครับว่า TCAS รอบ3เป็นยังไง2น้องต้องรู้ว่าตัวเองเนี่ยเหมาะกับ Admission ไหน Admission 1 Admission 2นะครับ3นะครับน้องต้องใช้คะแนนใช้จำนวนรับมาช่วยในการวิเคราะห์ด้วยนะครับ4ให้น้องต้องรู้และจำไว้ว่าคะแนนสำคัญกว่าอันดับนะฮะ ข้อ5นะครับ นะฮะอย่าทิ้งความฝันนะครับจัดอันดับความฝันเป็นที่ตั้งนะครับคะแนนสูงเนี่ยคือเอาไว้ save นะฮะ6นะครับระเบียบการต่างๆต้องอ่านและก็ต้องอ่านอย่างเข้าใจด้วย นะครับข้อ7คือนะครับดูให้ดีนะฮะว่าคะแนนที่ตัวเองสอบเนี่ยต้องมี นะครับแล้วก็ถูกคิดแบบไหนถูกคิดเป็นค่าน้ำหนักหรือถูกคิดเป็นเกณฑ์คะแนนถูกคิดเป็นค่าน้ำหนักเท่าไหร่ แล้วก็ มีเกณฑ์คะแนนขั้นต่ำต้องทำเท่าไหร่เราถึงไหม นะครับสุดท้ายเนี่ยต้องตามล่าหาสถิติคะแนนสูงต่ำย้อนหลังด้วยนะครับมันจะมาช่วยในการวิเคราะห์ ทีนี้เทคนิคสำคัญนะฮะที่ช่วยในการจัดอันดับ TCAS รอบ3ครับฟันธงไปเลยนะฮะ1ความฝัน สำคัญต้องกล้าเสี่ยง นะครับไม่ว่ายังไงนะครับความฝันที่เรามีนะฮะความฝันที่เราอยากเป็นแล้วอยากได้เนี่ยยังไงต้องอยู่ใน10อันดับที่น้องเลือกนะครับ2คะแนนดีนะครับลงได้ทั้ง Ad 1และ Ad 2หมายความว่าคณะนี้สมมติว่าจะเข้า วิศวะจุฬานะครับเขาเปิดทั้ง Ad 1 Ad 2น้องสามารถสมัครได้ทั้ง Ad 1 Ad 2ด้วย ถ้าคะแนนน้องดีพอนะครับ3อย่าลืมสร้าง safe ให้ตัวเองด้วยนะฮะมันหมายถึงว่าสมมุติว่ามีปืนยิงมานะครับ1นัด แล้วมันจะตรงมาหาเรานะครับ ชั้นแรกที่ป้องกันน้องเนี่ยน้องอาจจะบางหน่อยนะครับถ้าสมมติว่ากระสุนมันวิถีไม่แรงมากน้องอาจจะ safe อาจจะ รอดนะครับน้องก็ติดอันดับ1ไป แต่พอมาชั้นต่อไปต่อไปมันควรจะหนาขึ้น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 และชั้นสุดท้ายเนี่ย น้องต้องรู้ว่าอันดับที่10เนี่ยมันคืออันดับที่ safe ที่สุดแล้วน้องต้องรอดนะครับ อันดับที่ ข้อต่อมาเนี่ยก็คือน้อง ต้องตัดตัวเลือกก่อนอย่าลังเลเพราะมันจะเสียอันดับนะครับหมายความว่า น้องจะต้องรู้จักตัวเองก่อนว่าอยากจะเข้าคณะไหนอยากจะไหนบางคนนะเลือกมั่วแล้วมันจะเสียอันดับไปฟรีๆ นะครับนั้นเนี่ยต้องรู้ก่อนว่าตัวเองอยากเรียนคณะอะไรนะฮะแล้วก็จัดอันดับให้มันถูกต้องแล้วก็มันควรจะอยู่ในกลุ่มเดียวกันในคณะเดียวกันที่มันเป็นความฝันของเราแล้วก็ไปเปลี่ยนที่มหาวิทยาลัยไปเปลี่ยนที่ Admission 1 Admission 2 อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ที่สำคัญที่สุด อย่างที่บอกไปนั่นคือการค้นหาตัวเองให้เจอนะครับ ถ้าน้องค้นหาตัวเองเจอเนี่ยมันจะช่วยได้มากในการจัดอันดับนะครับ ตัวเลือกมันจะแคบลงวิธีมันจะแคบลงนะฮะแล้วก็เราจะมีการวิเคราะห์ที่ง่ายขึ้นนะฮะก็ฝากไว้สำหรับวันนี้นะฮะ How to เลือกอย่างไรปลอดภัยติดชัวร์กับ TCAS รอบ3นะฮะก็ใกล้เข้ามาแล้วเริ่มวันที่ 7 นี้แล้วนะฮะ7 พฤษภาเพราะฉะนั้นใครที่ ยัง ไม่ติด ไม่ใช่ใครที่ ยังไม่ได้เตรียมอะไรเลยก็มาดูคลิปนี้นะครับแชร์ต่อให้เพื่อนๆแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากแชร์ต่อให้น้องๆด้วยเพราะว่ารุ่นน้องเราก็อาจจะมีประโยชน์กับคลิปนี้นะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับก็ถ้าจะกด Subscribe ช่อง YouTube ก็ช่องนี้เลยนะครับพี่แนะน้องนะครับส่วนใครที่ติดตาม Facebook ก็จะมี2 Channel นะครับ Facebook ที่รวบรวมข่าวสารต่างๆนะครับก็ไปที่ Club Ad นะครับแต่ถ้าสมมุติว่าติดตามรายการของเราเนี่ยก็ไปที่ Facebook พี่แนะน้องนะครับสำหรับวันนี้พี่แนะน้องต้องลาไปก่อนนะครับขอให้น้องโชคดีมีที่เรียนทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ